พี่น้องคะสถานการณ์เฮ็ดให้ชีวิตของเราต้องดิ้นรนแล้วก็ต้องต่อสู้ค่ะ พาไปพ้อกับอีกร้านหนึ่งค่ะพี่น้องคะเป็นร้านปลาเผาค่ะซึ่งแม่ค้าเว้าให้เราฟังว่าตั้งแต่ตอนบ่ทันได้มีโควิดอะค่ะแม่ค้านี่แล่นตามตลาดนัดทีนี้พอโควิดมาตลาดนัดเนี่ยเขาปิดค่ะพี่น้องคะ แม่ค้าก็เลยต้องดิ้นรนค่ะโดยการมาขายข้างถนนหรือว่าข้างฟุตบาทนั่นเองค่ะพาไปเบิ่งค่ะว่าร้านใดค่ะ แม่ค้า
สวัสดีค่ะ
เป็นจั่งใดแหน่ค่ะขายดีบ่
เรื่อยๆจ้ะ
เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะปลาดุกนี่ขายจั่งใดค่ะ
<chuckles> แม่นค่ะ ไม้ละ25 30
โอ้ไม้ละ 25 บาทอันนี้ไม้ละ30แม่นบ่ค่ะ
จ้ะ ใช่จ้ะ
พี่น้องไม้ละ30 บาทค่ะซั่วเพิ่นสิย่างซั่วเพิ่นสิอุ๊ยหลายขั้นตอนพี่น้อง30 บาทบ่แพงดอกค่ะ
จ้ะ
แล้วปลานี่เด้ค่ะปลาเผานี่
ปลาเผา140
ปลาเผา140ได้ผักด้วยเหรอคะ
ได้ผักได้น้ำจิ้ม
โอ้ได้ผักได้น้ำจิ้มเป็นชุดค่ะชุดละ130
ค่ะ
บาท
130 40 20ก็มีค่ะ
อ๋อ 120 130
แต่ตอนนี้เหลือ ใช่จ้ะ เริ่มต้นที่99 บาท
ค่ะ
จะมีหลายรุ่น
แม่ค้าคะหนูได้ยินมาว่าแต่ก่อนแม่ค้าขายนำตลาดนัดบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
แล้วเป็นจั่งใดแหน่ค่ะสถานการณ์ตอนนี้
ตลาดนัดเพิ่นปิดก็เลยมา
ค่ะ
ตั้งขายตรงนี้ลองเบิ่ง
มื้อหนึ่งนี่ขายหมดบ่ค่ะมื้อหนึ่งนี่
มื้อหนึ่งมันก็มันหมดอยู่แต่ว่ามันบ่ได้บ่หลายแหมก็ 20 โต
แม่ ค่ะ
30 โต
ก็พอเลี้ยงกับครอบครัวเราเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะปกติแม่ค้าขายจักคนค่ะ
ขายอยู่กับลูกชาย
ลูกชาย
จ้ะ
แต่ว่ามื้อนี้ขายผู้เดียวแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ เขาจะเฝ้าร้านเราจะมาขาย บางเที่ยก็จะเป็นน้องสาวเขาออกมา
อืม พี่น้องเฮาก็สิอุดหนุนแม่ค้าค่ะพี่น้องคะชาวอำเภอสตึกอุดหนุนกันเองนี่แหละค่ะเฮาจั่งสิอยู่รอดและปลอดภัยค่ะพี่น้องคะโควิดแบบนี้เฮาต้องอุดหนุนกันอ่ะแม่ค้าคะหนูเอาปลาดุก1ตัว
ปลาดุกหนึ่งตัว
ปลานิล 1ตัวค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ค่ะอุดหนุนแม่ค้าด้วยกันนะคะ
เขาไม่ให้ใช้โฟมนะคะ
ทั้งหมดจักบาทค่ะ
ทั้งหมด100 104 5 170 บาทค่ะ
แม่ค้าบอกว่าเราบ่ใส่โฟมค่ะเพราะว่ารักโลกร้อนค่ะ <laughs> โลกมันร้อนค่ะพี่น้องเราก็เลยใส่แบบนี้แล้วก็เป็นการประหยัดด้วยเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ยุคนี้อะไรประหยัดได้เราก็ต้องช่วยกันประหยัดนะคะอันนี้คือปลานิล1ตัวเอาไปให้ลูกชายคนโตค่ะ ส่วนปลาดุกนี่เอาไปให้ลูกชายคนน้อยค่ะ <laughs> แม่ค้ามีลูก2คนนะคะ100นี่ค่ะ
170 บาท
จ้า พี่น้องคะเสื้อบอวานี่ทั้งหมด170 บาท แต่ขันเข้าไปซื้อปลาอยู่ตลาดแล้วมาเฮ็ดเองอู้มันก็สิเสียเวลาเนาะเทิงอีกอย่างหนึ่งบ่ใครมีเวลาค่ะ เนี่ยค่ะ170แล้วแรงค่ะ ไปค่ะ ไปกินกันค่ะ
ร้านปลาเผาน้องนับตังเด้อจ้าเมี่ยงปลาเผาจ้าขอฝากลูกค้าทุกคนเด้อค่ะ ที่เคยชิมไปแล้ว อร่อยก็มาซื้ออีกเด้อจ้า อุดหนุนกันจ้าปลาดุกก็มีปลาแดกบองข้อหมูย่างก็มีค่ะ ขายจากเที่ยงฮอดทุ่มหนึ่งขายทุกมื้อจ้ะพิกัดหน้าวัดประชาบูรณะค่ะ
เอาอีหยังน้อนี่แม่ค่ะ
เป็นไก่ใต้น้ำจ้า
ไก่ใต้น้ำถุงจักบาทค่ะนี่
บัวแรงน้ำถุง50 บาทจ้า อันนี้เป็นเนื้อเป็นบ่ได้ใส่ผักค่ะ
อ๋อมีหน้าร้านบ่ค่ะ
บ่มีจ้าแต่กี้ตั้งอยู่ในสวนในสวนสาธารณะที่นี่โควิดก็เลยต้องแล่นขายเอาขายออนไลน์นำ
โอ้ยพี่น้องคะสถานการณ์โควิดเฮ็ดให้เฮาเปลี่ยน
แม่ น
วิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ
จ้า
บ่นอนอยู่ซื่อๆค่ะขายบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
ขาย จ้า
ขายออนไลน์บ่แม่ค่ะ
ทั้งเพจทั้งแลนส่งแลนขายจังซี่นำจ้าเฟซนางเอกจ้าฝากแหน่เด้อจ้าเด้อขายทุกอย่างอาหารตามสั่งหรือว่าเป็นกับข้าวเป็นของหวานเป็นเกี๊ยวหมูปูอัดยัดไส้จ้าขายซุมื้อส่งในออนไลน์นำค่ะผู้ใดสั่งก็ส่งฟรีจ้าทั่วสตึกค่ะ
ดีๆค่ะเนาะ
กับข้าวป่นแจ่วกะถุงละ10 บาท20 บาทข้าวเหนียว10 บาทส่งคือเก่า
มากับไผค่ะมากับไผค่ะ
อันนี้มากับหลานชายค่ะ
พี่น้อง <laughs> ข่อยได้ปลามาแล้วแต่ว่าข่อยก็มาเห็นไก่อีกแล้วซื้ออีกแล้วค่ะอุดหนุนแม่ค้านำกันอีกแล้วค่ะ
<laughs> จ้า
เอาถุงหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะแป๊บนึงจ้าหนูซื้อไว้ลูกโทษนะครับนี่ยายมาด้วยสี่ถุงสุดท้ายแล้วจ้าลูกค้าประจำหลายอยู่
ค่ะ โอ้ลูกค้าประจำรายอยู่
แต่แลนยามมื้อเช้ายามมื้อแลงค่ะ
ค่ะอันนี้50เนาะค่ะเนาะ
50 บาทจ้าคันเป็นป่นเป็นแจ่วก็ถุงละ10
นี่ค่ะ
บาท20 บาทขอบคุณค่ะเอาขอฝากเบอร์โทรหน่อยเด้อค่ะ063ใช่ไหมลูก0639048279ค่ะเฟซนางเอกเด้อจ้า
กับข้าวมื้อนี้ให้ทีมงานค่ะ
ขอบคุณจ้า
<laughs> กับข้าวทีมงานค่ะไปค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะฝากหน้าร้านด้วยนะค่ะ
จ้า
ขอบคุณจ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะ